สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ นครแดงโปรโมชั่นมากับเรือโยงหรือเรือลากนะครับมา โยงเรือ นะครับเราก็จะลากเขากลับนะครับ เนื่องจากเครื่องยนต์เสียหายนะครับ เรือประมงลำไม่ใหญ่นะครับแต่เครื่องยนต์เสียหาย ไปไม่ได้เราก็จะเป็นต้องลากนะครับ ไปซ่อมต่อไปครับ ลำเล็กๆครับลำเล็กกว่าเรือโยงของเราอีกนะครับ แต่เรือของเขามันเครื่องยนต์เสียหายครับไปไม่ได้ ต้องลากกลับ ท่าเรือเพื่อซ่อมต่อไปครับ อาชีพประมงบางทีก็ แล้วแต่โชคชะตานะครับ หาปลาได้เยอะบางครั้งก็ เกินทุนหรือได้กำไรเยอะบางทีก็หาปลาได้น้อย ขาดทุนก็มีนะครับหลังจากที่ผมเคยคุยกับพี่น้องชาวประมงครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ทะเลอยู่นะครับ ห่างจากฝั่งไม่เยอะครับไม่เยอะ จะลากเขากลับนะครับ ลากเรือประมงครับ ตอนนี้เราก็เข้าลากเรือ เข้ามาถึง ในแม่น้ำปัตตานีแล้วครับ สองฝากฝั่งก็จะเป็น ก็จะพบเห็นเรือประมงจอดอยู่ริม แม่น้ำปัตตานีแล้วนะครับ ก็เป็นแสง จาก สองฝากฝั่งแม่น้ำปัตตานีนะครับเป็นแสงจากเรือจากท่าเรือครับผม ยามค่ำคืนครับจาก ในแม่น้ำปัตตานีครับ ตอนนี้เราก็ลากเรือ ที่เสียหายนั้นเข้าเทียบ เข้าท่าเทียบเรือ เข้าท่าเรือเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอยุติ การถ่ายทำไว้ตอนนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ